ใช้เชือกสีน้ำตาลประมาณความหนาเนี่ยนะเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซนผูกคอตัวเองกับผืนเถียงนา
มาเด้อครับเด้อบาทเนี่ย แซ่บๆกัน ใน
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
EP 2ครับ นี่ครับ
ญาติเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยทางด้านของคุณเอกชัยเอง
ชัดบ่
บ่นกับทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดบอกว่าชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ข้าว
มันต้องหนีจริงๆตอนนี้หาทางออกไม่ได้
แกงเผ็ดแกงปลา แกงซัมบะปิปลาดุกครับมาแซ่บๆกัน
ขอไปตายในป่า แล้วอยู่ก็หายตัวไป
โอ้ ข้างนอกฝนกำลังตกครับพอดีมานั่งกินอยู่ในบ้าน
จนกระทั่ง ญาติพี่น้องนะฮะไปเจออีกครั้งหนึ่งปรากฏนะฮะ
มื้อนี้ แล้วก็มีปลาดุก
ว่า
นี่ครับปลาดุกอบ
ทางด้านของคุณเอกชัยเอง
ผักกับมีหน่อไม้
เสียชีวิตแล้วผูกคอตัวเองกับขื่อเถียงนานะครับซึ่ง
ครับ ก็มีแจ่ว ครับ แจ่วพริกผง
เจ้าหน้าที่เองก็เชื่อว่าสาเหตุจริงๆก็น่าจะเป็นเพราะเจอรอยเสียชีวิตตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวไปส่ง
มีบักแตงบักเขือ ผักชีลาวครับ มาเด้อครับเด้ อแซ่บๆกัน
นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลมหาราชนคร
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบด้วยครับเด้อมา กิน ไอ้ แกงเผ็ดปลาดุกครับมื้อนี้ครับแกงเผ็ดปลาดุกนะครับ เห็นบ่ครับหัวปลาดุก แกงเผ็ดปลาดุก แซ่บๆกันครับ ผักกับก็มี ผักกับ นี่อย่างผักชีลาวบักแตง เขือครับบักเขือ แล้วก็มีปลาดุกไอ้อบครับพอดีเอาไปอบสองโต สองหางนี่ครับสองโตมาแซ่บๆกันนะครับเด้อ นี่ปลาดุกอบ บ่ได้ย่างครับ มีหน่อไม้น้ำหน่อไม้แจ่มมือแจ่ว พริกผงครับ มือสักแก้ม เนาะ มาแซ่บๆเหมือนกัน ข้าวเหนียว ติ๊บใหญ่ครับมื้อนี้ติ๊บใหญ่ครับนะครับ หนึ่งใส่ติ๊บอันนี้มีผักอุ้ยอุ้ยเหี่ยเหี่ย โอ้เนาะ โอ้ เปิดทีวีนำครับในบ้านเนาะ นี่ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆครับหนึ่งแล้วพร้อมกันกับเฮ็ดแนวกินแล้วนี่ครับ ข้างใน มีคนจกกินแล้วครับ <laughs> มาแซ่บๆกัน นี่ แซ่บกันครับ อันนี้แกงปลาแกงเผ็ดแกงซัมบะปิ ปลาดุกครับ ใส่ทุกอย่าง มาแซ่บบ่แซ่บกะ แซ่บคัก ซิมแล้ว สดน้ำกัน โอ้ ครับ มาเผ็ดมีหอดพริกไทยน้ำ พริกสดเลยพริกแห้งครับ นี่พริกสด นะครับมา จำน้ำมัน มาเด้อครับเด้อแซ่บกัน ยอด ข้าวเหนียวฮ้อน แกงป่าปลาดุกเขาท่าเลยครับ มาครับมา สุดยอดแล้วครับ โอ้ ปลาดุกก็เลี้ยงเองแล้วครับ กลับมา ทำเองผัดเอง โอ้แซ่บ ปลาดุกเลี้ยงได้2 เดือนครึ่งแล้วครับ2 เดือนครึ่ง มา สามกัน ปลาดุกก็อยู่ประมาณ3 ตัวโล4 ตัวโลครับ ประมาณ2 เดือนกว่า กำลังแซ่บ มาเด้อมาเด้อ จำเจ้าไว้ นะครับ แซ่บเพื่อน เอามาอบ ใส่หม้อหยังบ่รู้ เตาไฟฟ้าครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อ เพราะว่า เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน มาแซ่บเหมือนกันครับ นะครับ อบ แห้งดีเลยครับ แซ่บครับ ที่แรกว่าสิ อบซื่อๆ กับแจ่ว ก็เลยมาให้พี่น้องได้เบิ่ง มันสิได้ซดน้ำนำ น้ำนัวๆ พอดีครับ น้ำมันคักเลย มาเลยครับ ยอดแล้วครับ สลับมันก็ เอาเขา ยังไม่กินน้ำกันกันได้เลยครับ ได้ผักทุกอย่างบักเขือก็มีครับ ผักชีลาว พริกไทยอ่อนครับ โอ้ แซ่บ มาแล้วครับนะ ของน้องมื้อนี้ครับฝนตก มาก เป็นบางข้าว มาเลยครับเด้อ ครับ แซ่บเลย มาแซ่บกัน แล้ว ทำเพื่ออยากพลาด นะครับกดติดตามด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ เจ้า เกี่ยวกับน้ำมันต้มหัวแซ่บ สนับ เจอลูกโดดครับเดี๋ยวพริก มาครับ พริก สักหน่อย โอ้ จี๊ดเลย พริกบ้านเฮาคักกว่าวาซาบินะครับ สุดยอด ดูดหัวครับมัน พาดูดหัว ได้ครับ มา โอ้โห หัวหวานเลยครับ หัวหวานนะครับ หัวปลา คนมักดูดหัวปลา ว่าหัวหวานหัวปลานิ่นปลาใน ลองเบิ่งได้ครับเนี่ย มองที่แซ่บที่สุดคือหัวเนี่ยครับ อย่าถิ่มเด็ดขาดต้องดูดครับ คันได้ดูดแล้วมันสิมันหวาน เนื้อโอเคแล้วครับ มา โอ้สุดยอดครับ โอ้ได้หัวอีก เอานี่ก่อน มาได้ครับนะ กระนำ มาได้ครับนะ พาดูดหัวอีกหัว 4 โต 5 โตครับมื้อนี้ จัด ยอดครับ มาได้ครับเด้อ แซ่บอีหลี เฮ็ดเอง <laughs> เลี้ยงเอง เฮ็ดทุกอย่างครับ แซ่บเอง นี่แหละครับ เลี้ยงไว้พอได้กิน ปลาดุก ปลาดุกอุย มาได้ครับเด้อ แซ่บเงิน ดูดสมองมัน ก็ทา มันหวาน โอ้ หวานนี่เลยครับ หวาน กับข้าวเหนียว เบิดกระติบบักใหญ่เลยครับ มาเลยครับเด้อ แซ่บเงิน มาเลยครับเด้อ แซ่บกัน โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วครับ หาแนวแก้เผ็ดก่อน แซ่บๆเหมือนกันครับ จังไดก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ ทาง YouTube ก็ครูสาธิตพาแซ่บทางเพจก็ ครูสาธิตพาเฮ็ดพาทำพาเลี้ยงพาแซ่บครับ ส่วน Facebook ก็ ณัฐชัยโคตรสงครามครับ จังไดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป ครับ จังได คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ สวัสดีครับ